อ้าวแล้วแบบนี้นะคะผู้เอาประกันนะคะจะได้รับความคุ้มครองต่อหรือไม่นะคะต้องทำอย่าง สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะก็กลับมาพบกับเอฟเช่นเคยนะคะช่วงนี้นะคะหลายท่านก็จะได้ยินข่าวนะคะว่ามีบริษัทประกันภัยถูกเพิกถอนใบอนุญาตหรือปิดกิจการลงนะคะอ้าวแล้วแบบนี้นะคะผู้เอาประกันนะคะจะได้รับความคุ้มครองต่อหรือไม่นะคะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะวันนี้ค่ะเอฟเลยอยากจะมาแบ่งปันข้อมูลตรงนี้นะคะเพื่อให้ทุกท่านนะคะได้ทราบถึงขั้นตอนการดำเนินงานต่างๆนะคะและเราจะต้องทำอะไรกันบ้างค่ะ ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่าหลังจากที่บริษัทประกันวินาศภัยนะคะถูกปิดตัวลงไปนะคะทันทีที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะมีคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาตประกอบกิจการนะคะทางคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนะคะหรือสำนักงานคปภ.นี่แหละค่ะก็จะมีฐานะเป็นนายทะเบียนนะคะก็จะมีคำสั่งแต่งตั้งให้กองทุนประกันวินาศภัยนะคะเป็นผู้ชำระบัญชีค่ะหลังจากนั้นนะคะทางสำนักงานคปภ.นะคะก็จะมีการมอบหลักทรัพย์ประกันนะคะและเงินสำรองประกันภัยนะซึ่งก็คือทรัพย์สินนะคะที่ทางบริษัทประกันนะคะได้วางไว้กับทางคปภ.ค่ะส่งมอบให้กับทางกองทุนประกันวินาศภัยนะคะเพื่อเป็นผู้ชำระบัญชีค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะหลายคนก็อาจจะสงสัยนะคะว่าแล้วกองทุนประกันวินาศภัยคือใครนะคะมีบทบาทหน้าที่อะไรนะคะก็ต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่ากองทุนประกันวินาศภัยนะคะเป็นองค์กรของรัฐนะคะถูกจัดตั้งขึ้นเป็นนิติบุคคลนะคะภายใต้พระราชบัญญัติประกันวินาศภัยฉบับที่2นะคะปีพุทธศักราช 2551 นะคะเพื่อที่จะเข้ามาให้ความคุ้มครองนะคะดูแลแก่ผู้ที่ได้รับความเสียหายแทนบริษัทประกันภัยนั่นเองค่ะไม่ว่าจะเป็นผู้เอาประกันภัยผู้รับผลประโยชน์นะคะหรือผู้ที่ได้รับความเสียหายที่มีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้ตามสัญญาประกัน ดังนั้นนะคะเมื่อบริษัทประกันวินาศภัยนะคะถูกปิดตัวลงไปนะคะถูกเพิกถอนใบอนุญาตแบบนี้นะคะก็จะมีกองทุนประกันวินาศภัยนี่แหละค่ะเข้ามานะคะเพื่อที่จะให้ความคุ้มครองนะคะในการจ่ายค่าสินไหมทดแทนให้กับผู้ที่ได้รับความเสียหายนะคะโดยสามารถที่จะเยียวยานะคะในการจ่ายค่าสินไหมทดแทนนะคะให้กับผู้ที่รับความเสียหายที่ได้มีการยื่นคำขอเอาไว้นะคะในวงเงินไม่เกิน1ล้านบาทตามกฎหมายค่ะมาถึงตรงนี้แล้วนะคะหลายท่านก็อยากจะทราบนะคะว่าแล้วกองทุนประกันวินาศภัยมีขั้นตอนการดำเนินงานอย่างไรนะคะในการที่จะจ่ายค่าสินไหมทดแทนให้กับเจ้าหนี้ตามสัญญาประกันภัยเจ้าหนี้ตามสัญญาประกันภัยนะคะคือใครนะก็คือผู้เอาประกันภัยนะคะผู้รับผลประโยชน์นะคะหรือผู้ที่รับความเสียหายที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับชำระหนี้ตามสัญญาประกันภัยนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเอฟสรุปมาให้นะคะเป็น 5 ขั้นตอนการดำเนินงานของกองทุนประกันวินาศภัยค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะทางกองทุนนะคะก็จะมีการจดทะเบียนนะคะบอกเลิกกิจการนะคะภายใน 7 วันนะคะก็จะมีการแจ้งเป็นสาธารณะนะคะเพื่อให้ประชาชนนะคะได้ทราบว่าบริษัทประกันวินาศภัยนี้นะคะได้ถูกเพิกถอนใบอนุญาตหรือปิดกิจการลงนั่นเองค่ะ2นะคะกองทุนนะคะก็จะ มีการส่งจดหมายนะคะไปยังเจ้าหนี้และลูกหนี้นะคะให้ทราบเนี่ยภายใน 30 วันนะคะตามรายชื่อนะคะที่ปรากฏในข้อมูลของบริษัทค่ะ 3นะคะกองทุนนะคะจะมีการประกาศนะคะให้เจ้าหนี้ได้ทราบว่ากองทุนจะกำหนดให้วันไหนนะคะเป็นวันที่มายื่นคำทวงหนี้นะคะซึ่งระยะเวลาในการยื่นคำทวงหนี้นะคะก็คือภายใน 60 วันนั่นเอง สำหรับสถานที่นะคะที่ใช้ในการยื่นคำทวงหนี้นะคะถ้ากรุงเทพปริมณฑลนะคะสามารถไปยื่นนะคะได้ที่กองทุนประกันวินาศภัยนะคะเขตจตุจักรกรุงเทพได้เลยนะคะหรือสำนักงานคปภ.นะคะส่วนกลางก็ได้ค่ะถ้าต่างจังหวัดนะคะก็ไปที่สำนักงานคปภ.นะคะในส่วนภูมิภาคซึ่งมีอยู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยค่ะสำหรับเอกสารนะคะที่ใช้ในการยื่นคำทวงหนี้ตรงนี้ แนะนำให้สอบถามเอฟมาเป็นการส่วนตัวก็ได้ค่ะเพราะว่าในแต่ละเคสเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะถัดมานะคะข้อที่4นะคะเมื่อสิ้นสุดระยะเวลาในการยื่นคำทวงหนี้แล้วนะคะทางกองทุนประกันวินาศภัยนะคะก็จะเร่งนะคะ ชำระหนี้นะคะให้กับเจ้าหนี้แต่ละรายโดยเร็วนะคะว่าเจ้าหนี้แต่ละรายเนี่ยจะได้รับชำระหนี้เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะคะซึ่งตรงนี้นะคะเขาก็จะมีคณะอนุกรรมการต่างๆนะคะมาร่วมพิจารณานะคะตรวจสอบอย่างถูกต้องและเป็นธรรมค่ะเมื่อผ่านการอนุมัตินะคะจากคณะกรรมการบริหารกองทุนแล้วนะคะเขาก็จะมีการส่งจดหมายนะคะไปยังเจ้าหนี้ตามที่อยู่ที่แจ้งไว้นะคะว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้เป็นจำนวนเงินเท่านี้นะคะหรือนะคะหลังจากที่เรายื่นเอกสารไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราสามารถที่จะไปตรวจสอบนะคะรายชื่อนะคะได้จากเว็บไซต์ของกองทุนได้ค่ะ www.gif.or.th ค่ะ ถัดมานะคะขั้นตอนที่5นะคะขั้นตอนการรับเงินนะคะเมื่อเรานะคะได้รับเอกสารนะคะจากทางกองทุนนะคะว่าเราเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้เป็นจำนวนเงินเท่านี้นะคะเราก็ เลือกนะคะกรอกแบบฟอร์มนะคะว่าต้องการที่จะรับชำระหรือไม่รับนะคะถ้าเราต้องการที่จะรับชำระหนี้นะคะเราก็แนบพร้อมกับสำเนาบัตรประชาชนนะคะแล้วก็สำเนาหน้าสมุดบัญชีนะคะก็กรอกแบบฟอร์มค่ะแล้วก็ส่งเอกสารทั้งหมดนะคะกลับไปยังกองทุนประกันวินาศภัยเขตจตุจักรนะคะกรุงเทพอีกครั้งหนึ่งค่ะเมื่อทางกองทุนนะคะได้รับเอกสารครบถ้วนนะคะถูกต้องแล้วนะคะก็จะรีบโอนเงินนะคะให้กับเจ้าหนี้นะคะ ตามรายละเอียดที่เราได้แจ้งไว้ค่ะก็สิ้นสุดนะคะ ก็ขั้นตอนการรับเงินนะคะจากกองทุนประกันวินาศภัยค่ะ ตรงนี้เป็น 5 ขั้นตอนการดำเนินงานนะคะในการจ่ายค่าสินไหมทดแทนให้กับเจ้าหนี้ตามสัญญาประกันภัยของกองทุนประกันวินาศภัยค่ะ แต่ถ้าท่านใดนะคะที่กรมธรรม์ยังเหลือความคุ้มครองอยู่เยอะเลยนะคะ อีกทางเลือกหนึ่งนะคะที่เอฟแนะนำก็คือสามารถใช้กรมธรรม์ตัวจริงอะค่ะไปเป็นส่วนลดแทนเงินสดนะคะในการซื้อประกันภัยใหม่นะคะกับบริษัทประกันภัยนะคะที่เข้าร่วมโครงการนะคะกับกองทุนประกันวินาศภัย ซึ่งตอนนี้มีอยู่ 14 บริษัทประกันภัยค่ะ ก็นำกรมธรรม์นะคะไปเป็นส่วนลดแทนเงินสดนะคะ แล้วเราก็เพิ่มส่วนต่างนะคะได้เลยนะคะ ก็เอาพิจารณากันเอาเองนะคะว่าเราอยากจะเลือกแบบไหนนะคะ และอีกหนึ่งบทบาทนะคะของกองทุนประกันวินาศภัยนะคะ ก็ช่วยในการสนับสนุนนะคะ ส่งเสริมธุรกิจประกันภัยนะคะ ให้มีความมั่นคงนะคะ มีเสถียรภาพนะคะ เกิดความเชื่อมั่นกับประชาชนนะคะ ว่าธุรกิจประกันภัยนี่แหละค่ะที่สามารถที่จะเข้ามาช่วยเหลือเยียวยาประชาชนได้นะคะ มีประกันไว้นะคะ ไม่ได้ใช้ดีกว่าตอนจะใช้แล้วไม่มีนะคะ ก็ท่านใดนะคะสนใจที่อยากทำประกันภัยรถยนต์ประกันอุบัติเหตุสามารถที่จะทักสอบถามเอฟได้เลยนะคะ ก่อนจากกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะและอย่าลืมกด Subscribe หรือกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ Chitlada Mangsakda นายหน้าประกันวินาศภัย ใบอนุญาต 6204036847 เอฟลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกับเอฟได้ใหม่ในคลิป